ถ้าไม่ปลดคนออกในปีหน้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็ คือว่าแสดงว่าเขาเขาอึดจริงๆ เพราะรอบนี้มันเป็นวิกฤตที่ใหญ่ที่สุดในรอบร้อยปีแล้วแล้วมันกินเวลานานนานเอาแค่จากนี้ไปอีกสามปีคุณจะไปยังไงเนี่ย นะเราเราจะเห็นกลุ่มค้าปลีกเนี่ย ร่วงเอาในตลาดหุ้นเนี่ยนี่ลงมาหนักมากนี่มันคือกลุ่มที่บอกทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศนี้แล้วนะครับในเรื่องของการค้าการลงทุนน่ะซึ่งเป็นตัวอันตรายที่สุดเลยด้วยซ้ำ ตอนนี้แม้กระทั่งภาคบริการในระบบพยาบาลนะฮะ ก็เห็นโรงพยาบาลใหญ่ก็ช็อกกับตัวเลขลงไปว่าว่ายอดเนี่ยมันมันหายไปไหนหมดนะฮะจากจากตะวันออกกลางอะไรพวกนี้ ผมคิดว่าตรงนี้มันมันมันซึมไปในทุกๆอันนะครับเพราะว่ามันมันเป็นปัญหาของตัว เศรษฐกิจโลกมันทรุดนะครับคุณกีตาร์ซึ่งซึ่งต้องควรจะยอมรับความจริงกันได้แล้วว่าเศรษฐกิจโลกมันทรุดไม่ใช่แผน บี ซี พี mode ในการที่จะต้องรับแล้วอะมันต้องใช้แผน surviving mode อะมันมันไม่ได้ง่ายนะฮะที่จะเปลี่ยนผ่านได้ในช่วงเวลาอันสั้นขนาดนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในในในสามปีนี้มันจะเป็นพิสูจน์แล้วว่าใครใครคือตัวจริงกันแน่ดังนั้นคนคนที่ผ่านในช่วงเวลาจากนี้ไปได้เนี่ยผมถือว่าผ่านทุกสิ่งทุกอย่างในประสบการณ์ชีวิตละนะครับ
ฟังมุมอาจารย์ในระยะเวลาสามปีนี้นะคะ ปีนี้ที่คนว่าหนักว่าเผาจริงแล้วนะคะ อาจารย์ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในความอ่อนแอที่อาจารย์มองเห็นนะคะ อาจารย์เป็นห่วงหรือว่าเห็นความเสี่ยงใน ภาคส่วนเศรษฐกิจไหน กลไกไหน องคาพยพไหนมากที่สุดคะอาจารย์คะ
ไม่มีอะไรที่ไม่มีปัญหา ขณะนี้ในทุกยูนิตของธุรกิจเนี่ยมีปัญหาหมดเลย แต่ไม่ได้หมายความว่าบอกให้มันไม่มีคนโอเคนะ ในช่วงเวลาที่มันมีปัญหาครับคุณกีตาร์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะโอมันจะไม่โอเค
ค่ะ
แต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมีคนที่ได้โอกาสอย่างตรงนี้ นะครับมันก็มีบางธุรกิจที่ได้โอกาสจาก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 สภาวะเศรษฐกิจย่ำแย่เนี่ยอย่างยกตัวอย่างธุรกิจอาหาร มีอาหารแกงตักตอนนี้เอามาทำเป็นอาหารแกงตักที่ว่าข้าวแกงขายเป็นกล่องสำเร็จรูปอย่างเงี้ยนะครับปรากฏขายดีเทน้ำเทท่าทุกวันเลยเอามาขายในหน้าซุปเปอร์มาร์เก็ตเอามาขายในตึก office building อะไรพวกนี้นะครับธุรกิจนี้ขายดีมากเลยเพราะว่า ช่วงเวลานี้คนคนไม่ไปทานร้านอาหารเราได้ยินข่าวร้านอาหารไม่ดีแต่ธุรกิจนี้กลับดีอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัวหลักทั้งหมดเลยเนี่ยมันมีอยู่สองตัวคือหนี้ของผู้คนที่ชนเพดานนะครับแล้วก็เรื่องของสภาพคล่องในระบบที่มันหมุนไม่ดีนะครับก็คือคนหนึ่งหมุนไม่ได้มันก็ชวนให้คนหนึ่งหมุนไม่ได้นะครับแล้วก็
ค่ะ
ตัวที่สามเป็นของแถมนะฮะก็คือข้าวของแพงขึ้นนะครับทุกอย่างมันมันค่อยๆทยอยทยอยแพงขึ้นค่าใช้จ่ายสูงแต่ว่ารายได้เนี่ยไม่ได้ปรับแล้วก็มีแนวโน้มที่หลายคนอาจจะต้องทยอยตกงานไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็หางานใหม่เนี่ยค่อนข้างยากซึ่งใน จากนี้ไปเนี่ยในสิ่งเหล่านี้มันจะหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะครับ
อาจารย์เคย แสดงความกังวลใจกับภาคธุรกิจธนาคารนะคะที่เป็น กลจักรสำคัญอย่างมากเลยของระบบเศรษฐกิจนะคะตอนนี้เนี่ยเราก็ยังเห็นธนาคารกำไรดีอยู่นะคะแต่ว่าความอ่อนแอก็เริ่มเห็นออกมาผ่านทางตัวเลขที่เป็นตัวเลขหนี้เสียหรือว่าการปล่อยสินเชื่อที่น้อยมากในระบบนะคะสินเชื่อบ้านเราเนี่ย โตต่ำที่สุดเลยในรอบกว่าสามสิบปีครึ่งปีหลังสถาบันวิจัยปกติก็ยังมองเลยนะคะว่ามันจะติดลบนะคะมุมมองของอาจารย์กับ ระบบธนาคารระบบการเงินไทยตอนนี้เป็นยังไงคะ
จะทรุดตัวยิ่งกว่านี้อีกอะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องระวังก็คือการปรับลด credit rating อะครับ เราโดนเราโดนทักทายมาแล้วนะอันนั้นต้องใช้คำว่าทักทาย นะครับแล้วปีหน้าอาจจะต้องถูกโดนปรับลด ที่ แรงกว่านี้ ที่แรงกว่านี้เพราะเราไม่มีเครื่องมือทางเศรษฐกิจตัวไหนที่ขับดันได้เลยนะครับงั้นตัวเลขส่งออกที่ที่เห็นว่าโตในเดือนนี้คำถามว่าเขารีบออเดอร์ตุนก่อนก่อนเกิด tariff หรือเปล่า ใช่ไหมฮะอันนี้ต้องต้องระวังตัวเลขหลอกนะว่าเขาเขารีบตุนของกันก่อนหรือเปล่าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอาจอาจจะเข้าสู่สภาวะความเป็นจริงนะครับอันนี้อันนี้เป็นตัวเลขเราที่ที่เราต้องต้องดูให้ละเอียดด้วย เพราะฉะนั้นในส่วนของการการค้าขายในโลกเนี่ยมันมันจะทรุดตัวลงไปเรื่อยๆแบบน้ำซึมซึมซึมไปอย่างเงี้ยนะครับ เออเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยคือผมผมถึงเรียนว่าให้รักษางานไว้แล้วคุณกีตาร์ลองนึกภาพดูว่าถ้าคนตกงานแล้วยังต้องชำระหนี้อยู่เนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น เนี่ยแหละครับเป็นสิ่งที่เป็นกับดักแล้วทำให้คุณภาพของแบงก์เนี่ยจะจะลดลดคุณภาพลงไปเรื่อยๆนะครับอย่างทางด้านแบมเนี่ยก็ยังออกมาพูดที่จะกังวลเรื่องเหล่านี้เลยว่าระบบที่รับซื้อหนี้เสียทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นแบมเองหรืออะไรเองเนี่ยไม่สามารถรับได้เพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนี้เสียที่มีอยู่ณปัจจุบันเองด้วยซ้ำ นะครับเพราะฉะนั้นเราเราไม่มีเครื่องมือที่จะมารองรับตรงนี้นะครับสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็ ก็คือว่าการถูกลด credit rating เนี่ยถ้าหากมันลดมีครั้งที่สองเนี่ยให้บอกไว้เลยว่าสาม สี่ ห้าจะตามมาในไม่ช้านะครับอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ที่ห่วงแล้วก็ห่วงเรื่องนี้มานานแล้วแต่เขาก็ก็ไม่แก้กันนะครับ
ค่ะ แล้วส่วนที่เราจะแก้ได้นะคะ ถ้าเป็นมุมของอาจารย์ทวีสุขนะคะ เราแก้ยังไงคะ สภาพทุกอย่างมันค่อนข้างบีบคั้นมากเลยมากๆเลยค่ะอาจารย์ สถานการณ์คลังเรามีข้อจำกัด นโยบายการเงินของเราก็ดูมีกระสุนจำกัด สภาพของกลไกที่เป็นระบบเศรษฐกิจโลกก็บีบส่งออกแล้ว ท่องเที่ยวจีนยังมาหายไปอีกนะคะ คือเรามี อุปกรณ์หรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยจำกัดมากเลยค่ะอาจารย์
ฉะนั้นเอ่อ เขาเรียกว่าตัวของรัฐบาลเองต้อง support ระบบสภาพคล่องผ่านระบบธนาคาร เพราะฉะนั้นถ้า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 ธนาคารหา source of fund ในการปล่อยกู้ไม่ได้เนี่ยอย่างตอนนี้ดอกเบี้ยบ้านเราต่ำเพราะว่าลงมาสามครั้งแล้ว แต่ในขณะที่ดอกเบี้ยสหรัฐอเมริกาดอกเบี้ยยุโรปแล้วก็ดอกเบี้ยญี่ปุ่นได้ปรับขึ้นในระดับสามเนี่ยคำถามคุณกีต้าง่ายๆว่าธนาคารจะหา source of fund จากไหนในการกู้จากต่างประเทศเข้ามาเพื่อที่จะเอามาให้ลงทุนกันในประเทศเนี่ย มันมันต้นทุนมันสูงกว่าอยู่แล้วเราจะเห็นว่าดอกเบี้ยเงินกู้มันถึงไม่ลงไงแต่ว่าดอกเบี้ยเงินฝากกันลง แต่ดอกเบี้ยเงินฝากมันมันแทบไม่มีคนฝากนะครับแล้วก็เราก็จำนวนมากไปฝากกับสกุลสหรัฐอเมริกาก็เลยทำให้เราขาดแคลนเรื่องของสภาพคล่องเงินสดในประเทศที่ค่อนข้างสูงพอสมควรเหมือนกันดังนั้นเมื่อสถาบันการเงินหาตัว ตัว source of fund จากต่างประเทศเนี่ยไม่ได้นะครับแล้วดอกเบี้ยบ้านเราซึ่งเป็น emerging market เนี่ยต่ำกว่าประเทศ developed country เนี่ยแล้วเราจะหา source of fund มาจากไหนเพื่อที่จะมาปล่อยกู้ในระบบดังนั้นธนาตัวรัฐบาลเองก็ต้องมา support ตรงนี้ที่เขาบอกว่าเอ้ยไอ้ธนาคารมีสภาพคล่องเต็มเต็มเต็มไปเลยทำไมไม่ปล่อยกู้มันปล่อยไม่ได้ไงเพราะว่าสภาพคล่องมันไป ไปล็อกอยู่ไอ้ตรงอ่าเขาเรียกอะไรนะตรงเงินฝากออมทรัพย์อะเงินฝากออมทรัพย์มันไม่สามารถที่จะไปปล่อยกู้โครงการระยะยาวได้มันต้องไปหาแหล่งเงินกู้จากที่อื่นใช่ไหมครับในระยะยาวเพื่อมาปล่อยกู้ระยะยาวอันนี้มันมันก็เป็นกฎตั้งแต่ปี สี่สิบ ที่ที่เราเคยเจอวิกฤตสภาพคล่องในระบบมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลไม่ได้ใส่ใจในระบบธนาคารมากพอบอกว่าให้ให้ลดดอกเบี้ยนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ลดให้สามครั้งแล้วนะก็ยังไม่สามารถที่จะกระตุ้นอะไรได้เลยแล้วก็ดูแล้วจากงบประมาณที่จะเกิดขึ้นก็ไม่มีตัวอะไรที่มากระตุ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็ ก็ตัวใครตัวมันนะครับ
อาจารย์เป็นห่วงภาคสถาบันการเงินนะคะ ห่วงภาคที่เป็นกลุ่มประชาชนกลุ่มรากฐานไปแล้วนะคะ กลุ่มที่เป็นธุรกิจยักษ์ใหญ่ของเรานะคะ จะแข็งแรงเพียงพอที่จะ ทำให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยยังยืนอยู่ได้ไหมคะ เราเคยได้ยินว่าเอกชนไทยเนี่ยเก่งนะคะ แม้ว่าเราอาจจะไม่ได้มีเสถียรภาพมากนักนะคะ เรื่องของภาครัฐบาลเปลี่ยนแปลงก็บ่อย แต่ว่าเอกชนไทยเราเนี่ยเก่งอยู่ได้นะคะ รอบนี้เนี่ยเขาดูจะทานทนไหวไหมกับ crisis ที่อาจารย์มองเห็น
ตอนนี้ นับ นิ้วในมือได้เลยสำหรับคนที่หมุนเงินทันนะฮะ
ธุรกิจยักษ์ใหญ่นะคะอาจารย์
ครับ ถ้าไม่ปลดคนออกในปีหน้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็ คือว่าแสดงว่าเขาเขาอึดจริงๆตอนนี้มันมันมันสะดุดกันไปเกือบหมดละนะครับยกเว้นยกเว้นบางธุรกิจเท่านั้นอย่างเช่นพลังงานหรืออะไรพวกนี้ที่ที่มันยังยังยังได้อยู่ นะฮะเราเราจะเห็นกลุ่มค้าปลีกเนี่ยร่วงเอาในตลาดหุ้นเนี่ยใช่ไหมครับกลุ่มค้าปลีกนี่ลงมาหนักมากนี่มันคือกลุ่มที่บอกทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศนี้แล้วนะครับในเรื่องของการค้าการลงทุนน่ะเพราะถ้าคุณลงทุนคุณก็จะมีเงินมาซื้อของใช่ไหมครับเพราะว่าคุณก็ต้องไปจ้างงานไปซื้ออะไรแต่เนี้ยไอ้กลุ่มค้าปลีกเนี่ยคือกลุ่มที่อันตรายที่สุดแล้วก็เป็นตัวที่หลีดนำลงมาเลยด้วยซ้ำในการลงตลาดหุ้นรอบนี้ ซึ่งเป็นตัวอันตรายที่สุดเลยด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ นึกไปถึงอีกกลุ่มหนึ่งค่ะอาจารย์ที่ก่อนหน้านี้เราเห็นความแข็งแรงมากนะคะ ตอนเราคุยกันช่วงต้นปีกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ก็อาจจะยังไม่ได้มีปัญหามากนะก็คือกลุ่มที่เป็นสายของภาคบริการภาคการท่องเที่ยวที่เราเคยมองว่าเรานี่ก็เป็นประเทศที่เบอร์ต้นของโลกในด้านของ service หรือว่าในด้านของภาคการท่องเที่ยวนะคะ แต่ปรากฏว่าตอนนี้เราก็เจอช็อคจากกลุ่มนักท่องเที่ยวจีนอีกนะคะ
ครับ
กลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับภาคท่องเที่ยว ภาคบริการเนี่ยอาจารย์ทวีสุขมองยังไงบ้างคะ
เอ่อตอนนี้แม้กระทั่งภาคบริการในระบบพยาบาลนะฮะ ในระบบ medical อ่ะ ก็ก็เห็นโรงพยาบาลใหญ่ก็ช็อกกับตัวเลขลงไปว่าว่ายอดเนี่ยมันมันหายไปไหนหมดนะฮะจากจากตะวันออกกลางอะไรพวกเนี้ย ผมคิดว่าตรงเนี้ยมันมันมันซึมไปในทุกๆอันนะครับเพราะว่ามันมันเป็นปัญหาของตัว เศรษฐกิจโลกมันทรุดนะครับคุณกีตาร์ซึ่งซึ่งต้องควรจะยอมรับความจริงกันได้แล้วว่าเศรษฐกิจโลกมันทรุดมันมันคุณจะต้อง ไม่ใช่ไม่ใช่แผน บี ซี พี mode ในการที่จะต้องรับแล้วอะมันต้องใช้แผน surviving mode อะเพราะรอบนี้มันเป็นวิกฤตที่ใหญ่ที่สุดในรอบร้อยปีแล้วแล้วมันกินเวลานานนานเอาแค่จากนี้ไปอีกสามปีคุณจะไปยังไงเนี่ยทีนี้ผมทำพวก restructuring องค์กรอยู่ในขณะนี้เนี่ยเราเราเห็นเลยว่า มันมันไม่ได้ง่ายนะฮะไม่ได้ง่ายที่ที่จะ ที่ที่จะเปลี่ยนผ่านได้ในช่วงเวลาอันสั้นขนาดนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในในในสามปีนี้มันจะเป็นพิสูจน์แล้วว่าใครใครคือตัวจริงกันแน่ดังนั้นคนคนที่ผ่านในช่วงเวลาจากนี้ไปได้เนี่ยผมถือว่าผ่านทุกสิ่งทุกอย่างในประสบการณ์ชีวิตละนะครับ